ค่ะวันนี้ก็จะพามาดูแหนะคะ เป็นแหเผาจ้ะ เป็นแหเผานะคะ ผืนนี้เป็น แห16เสานะคะ จอมดอกบัวแห16เสา ตา8เซนได้4ยาว10ศอกค่ะ ติดลูกเบอร์13ย้อมเปลือกประดู่ค่ะ ย้อมถ่วงนะคะอันนี้ ได้4ย้อมประดู่แข็งดีนะคะเนี่ยแบบนี้ ตา8เซนก็จะประมาณนี้นะคะทำเพลา ศอกครึ่งนะคะ แหผืนนี้ยาว10ศอกก็5เมตรนะคะ ยกเพลาศอกครึ่งค่ะก็จะเหลือ8ศอกครึ่งนะคะ ผืนนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้ของลูกค้าสั่งค่ะ เราก็จะพร้อมส่งแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะถ้าลูกค้าสนใจแบบนี้นะคะสามารถสั่ง สานได้ค่ะอย่างนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,650 บาทรวมส่งนะคะถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรสั่งได้นะคะแต่ต้องมีมัดจำก่อนนะคะ มีมัดจำด้วยนะคะถ้าไม่มีมัดจำก็จะไม่ได้ทำให้นะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาที่083นะคะ2390428นะคะค่ะ ค่ะวันนี้พามาดูแหนะคะแหเผา ผืนนี้เป็นแหเผาค่ะย้อมเปลือกประดู่ค่ะ ติดลูกพร้อมใช้งานนะคะ ผืนนี้เป็นแห16เสาค่ะอันนี้จอมค่ะ16เสา ตา9เซนปลาตัวใหญ่นะคะเนี่ย9เซน ตา9เซนได้6เป็นแหเผาค่ะ ติดลูกเบอร์13ค่ะอันนี้เผานะคะช่วงเผา สวยค่ะผืนนี้น้ำหนักก็ ไม่เกิน4โลค่ะรวมเนื้อแหนะคะ กำลังหวาน เป็นแห16เสา9ศอก ได้9ศอก ตา9เซน เป็นแห16เสาได้เบอร์6ค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งนะคะแบบนี้ นะแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะจัดส่งนะคะผืนนี้ แล้วก็มีเนื้อแหค่ะ มีเนื้อแหมานำเสนอขายนะคะ เป็นตา8เซนหมดเลยนะคะอันนี้ก็ตา8เซนนี้เป็นจอมธรรมดาค่ะอันนี้ด่องได้ นะคะกะงมได้นะคะได้เบอร์4 8เซนได้เบอร์4ยาว10ศอก ผืนนี้ขายอยู่900นะคะมีผืนเดียวนะคะยาว10ศอกขาย900ได้4นะคะไม่บวกเพิ่มนะเป็นเนื้อแหนะคะยังไม่ได้ติดลูกนะถ้าติดลูกราคาจะแพงกว่านี้นะคะ แล้วก็อีกผืนค่ะเป็นจอมแบบนี้16เสานะคะ8เซนได้6แหงงมค่ะ แหงงมได้6นะคะ ยาว9ศอก8เซนเป็นแห16เสา8เซนได้เบอร์6ยาว9ศอกเป็นแหงม นะคะผืนนี้ก็ถ่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ยาว9ศอกก็ขายอยู่850นะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้ติดลูกนะขายเนื้อแหนะคะ อันนี้ก็8เซนค่ะ แต่อันนี้เป็นด้าย4อันนี้ยาว10ศอกขายอยู่900นะคะ มีผืนเดียวนะคะแหงมได้ด่องได้นะคะ มันจะเป็นด้ายเล็กค่ะด่องก็ได้นะคะ ติดลูกว่าเบา ถ้างมก็ต้องค่อยๆหน่อยค่ะ ติดลูกเบอร์13ก็ต้องค่อยๆหน่อยค่ะ ด้ายเล็ก แต่ถ้าเกิดเป็นด่องก็ติดลูกเบอร์14ได้เลยนะคะผืนนี้ เนื้อแหอย่างเดียว900ค่ะ รวมส่งแล้วนะคะ ผืนนี้ก็เป็นด้าย6ค่ะ ด้ายจะหนาหน่อยนะคะ ผืนนี้8เซนยาว9ศอกขาย850เป็นเนื้อแหค่ะ อันนี้ก็ติดลูก เบอร์13นะคะ แล้วแต่คนติดเลยนะคะค่ะสนใจก็สามารถโทรมาที่ 0832390428 ได้เลยค่ะ